สวัสดีครับ คนพลิกดวงมาแล้วครับ โดยผมไกรศร ลีลาชัยพิสิฐครับ ชมคลิปนี้จบแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ตอนนี้เชิญรับชมได้เลยครับ คนเกิดวันอาทิตย์นะครับ วันที่ 14 ตั้งแต่พรุ่งนี้ไปนะ 14 ถึง 20 มีนาคม 2564 นะครับ
ค่ะ
ดวงดีของคุณคืออะไร และดวงร้ายของคุณคือเรื่องอะไรนะครับ เริ่มจากดวงดีของคุณก่อนนะครับ คนเกิดวันอาทิตย์เป็นอย่างไรบ้างนะครับ โอ้โห ดวงดีของคนเกิดวันอาทิตย์นะครับ น่าจะเป็นเรื่องของความมีเสน่ห์นะ ความเจ้าเสน่ห์ ใครเห็นใครรักนะ ใครเห็นคุณสัปดาห์ที่วันที่
ใช่
14 ถึง 20 มีนาในคนเกิดวันอาทิตย์นี่เรียกว่ามีเสน่ห์แรงนะ ในขณะเดียวกันตัวคุณเองก็จะเรียกว่าอยู่ในอารมณ์ที่ค่อนข้างแรง หมายความว่ารักแรงเกลียดแรงนะ คุณจะเวลาชอบอะไรคุณจะชอบสุดๆนะ แล้วถ้าคุณเกลียดอะไรคุณก็จะเกลียดเกลียด มันไม่มีอะไรตรงกลางเลยนะ เป็นช่วง แต่ว่านี่คือด้านดีของคุณ งั้นคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์หน้าทำตัวน่ารักทำตัวให้ดีนะครับ คุณจะมีเสน่ห์ในสายตาผู้คน คุณอยากจะทำอะไรเนี่ย น่าจะประสบความสำเร็จหรือได้รับความช่วยเหลือได้รับความเกื้อกูล อาจจะมีแฟนคลับเข้ามาสนับสนุนนะครับ
อืม
ทำอะไร
ใช่ใช่
ลองนึกดูครับ คุณทำอะไรอยู่ เช่น กิจการงานนะ ค้าขาย หรืออะไรเนี่ย
หมอดู
คุณลองโฆษณาประชาสัมพันธ์นะ อาจจะมีคนติดตามคนชอบเป็นหมอดูหรือเป็น
ใช่ ใช่
ก็อย่าพูดแต่หมอดูเลยเนาะ เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าคุยกันแต่วงการนี้นะ คนทั่วไปก็ได้นะครับ
ใช่ใช่
คุณทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่
ดารานักร้อง
คุณจะค่อนข้าง
ดารานักร้องแฟนคลับตุน
มีคนชอบนะครับ มีคนเข้ามาให้ความสนับสนุน
ใช่
แล้วก็หลงไหลหรืออาจจะติดตามเป็นแฟนคลับสนับสนุนคุณยืดยาวเลยนะ
อืม
งั้นสัปดาห์หน้าเป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยของคุณนะครับ ในเรื่องของการมีเสน่ห์ การมีผู้คนมาให้การสนับสนุน เป็นคนชื่นชอบคุณนะครับ ดังนั้นมาดูเรื่องของดวงร้ายนะ กันอยากจะเปิดเองไหม ดวงร้ายของคนเกิดวันอาทิตย์
ได้ดวงร้ายของคนเกิดวันอาทิตย์ที่ 14นะคะ
นะครับ อย่า ดวงร้ายในที่นี้ผมย้ำอีกทีแล้วกันนะ
มีนาคม
ก็คือคำแนะนำหรือให้คุณหลีกเลี่ยงระมัดระวังเท่านั้นเอง คุณรู้ก่อนคุณก็โชคดีนะครับ
ใช่ค่ะ มันไม่ได้แปลว่าจะเกิดนะคะแต่เราดูเพื่อเกิดแนวโน้มว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอาทิตย์หน้าแล้วเราก็มาหาทางแก้ไขกัน
แล้วเราหาทางป้องกัน นะครับ
นะคะ ก็ได้ไพ่6เหรียญนะคะก็คือในช่วงอาทิตย์หน้าเนี่ยคุณอาจจะโดนขอความช่วยเหลือคนนู้นคนนี้อาจจะมาขอหยิบยืมเงินมาขอความช่วยเหลือต่างๆนานาไม่ว่าจะอยู่ในรูปแบบของข้าวของเครื่องใช้กะปิน้ำปลาข้างบ้านอาจจะมาขอก็เป็นไปได้ดังนั้นการที่อาทิตย์หน้าเนี่ย ถ้าคุณต้องให้อะไรใครไปเนี่ยให้ถือซะว่ามันเป็นการสะเดาะเคราะห์การทำบุญเพราะการให้ของคุณเนี่ยมันคงจะไม่ได้รับผลตอบแทนอะไรคืนนะคะเป็นการช่วยเหลือเขาดังนั้นก็รู้จักให้แต่พอประมาณนะคะไม่ใช่ว่าให้จนตัวเองอ่ะไม่มีจะให้แล้วต้องไปเที่ยวหยิบยืมคนอื่นมาเพื่อช่วยเหลือคนอื่นก็ระมัดระวังเรื่องนี้นะคะใครมาขอความช่วยเหลือก็ดูตามความจำเป็นความสมควรความเหมาะไม่ใช่ใจดีให้เขาไปซะทุกอย่างนะคะ ค่ะ
ก็ทางที่ดีใจแข็งๆไว้นะครับสำหรับคนเกิดวันอาทิตย์ในสัปดาห์วันที่ 14 ถึง 20 นะ มันไม่ใช่เรื่องที่ดีนะสำหรับคุณในเรื่องนี้นะคนมาขอยืมเงินมีแนวโน้มว่าจะไม่ได้คืนนะหรือแม้กระทั่งตัวคุณเองเดือดร้อนไปขอความช่วยเหลือคนอาจจะหมายความว่าไม่ค่อยมีใครช่วยเหลือคุณก็ได้นะครับ
อืม ใช่ใช่
ฉะนั้นอัตตาหิอัตโนนาโถแต่ว่าดวงดีของคุณมันเป็นเรื่องนี้อยู่แล้วนะคุณทำอะไรคุณน่าจะมีเสน่ห์หรือทำอะไรประสบความสำเร็จนะคุณทำอะไรที่คุณเอาจริงเอาจังในสัปดาห์ 14 ถึง 20 เนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จการมุ่งมั่นการเอาจริงการแบบว่ากัดไม่ปล่อย นิสัยตรงนี้เอามาใช้ให้เป็นประโยชน์นะครับคนเกิดวันอาทิตย์จะส่งผลที่ดีมากๆกับคุณแล้วก็หลีกเลี่ยงการให้คนยืมเงินอย่างที่คุณกันพูดหลีกเลี่ยงการไปขอความช่วยเหลือคนแล้วกันเพราะว่ามันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่สำหรับคุณอาจจะเสียภาพลักษณ์หรืออาจจะไม่ค่อยได้รับความช่วยเหลือแบบนั้นนะแต่การที่คุณทำอะไรจริงจังคือหมายถึงเรื่องของงานเรื่องของความที่คุณอยากจะประสบความสำเร็จตรงนี้จะมีคนเข้ามา
อืม อืม อืม
support คุณเองมันกลายเป็นแบบนั้นนะครับงั้นคนวันอาทิตย์ผมว่าดวงเฮงมากๆในสัปดาห์
อืม
14 ถึง 20 มีนาคมนี้นะครับก็ขอให้คุณโชค
ที่
ครับ
แล้วมันอาจจะหมายถึงว่าถ้าใครโสดอยู่อ่ะทั้งหญิงทั้งชายอาจจะมีคนมาหลงรักมาติดพันก็ได้เนาะ
ก็ไงที่บอกว่ามีเสน่ห์นะสัปดาห์
อ่า ใช่
ที่ถึงอาจจะหมายถึงถ้ามองเรื่องความรักเมื่อกี้ผมพูดเรื่องงานการนะเนาะเพราะว่าช่วงนี้นึกถึงเศรษฐกิจมันไม่ค่อยดีโอเคแต่ความรักเนี่ยน่าจะใช่เลยนะครับ
แต่ถ้าคุณไม่โสดอ่ะมีใครมาติดอ่ะก็อย่าไปใจดีใจอ่อนเหมือนไพ่หกเหรียญนั้นนะไม่งั้นดวงดีคุณอาจจะกลายเป็นดวงร้ายทั้งสองใบก็ได้นะคะ
มีคนมา
เนาะ
นะครับ ก็ มีคนเข้ามานะครับแต่เขาจะมาหวังเงินคุณหรือเปล่าเนี่ยคุณก็ดูดีๆแล้วกัน
จ้ะ
ด้านนั้นคือด้านไม่ดีนะแต่คุณมีด้านที่ดีคือมีเสน่ห์และทำอะไรจริงจังประสบความสำเร็จแน่ๆนะครับ
ใช่
ก็ขอให้โชคดีนะครับ
ค่ะ